สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำตัวระบบนะครับสร้าง QR code พร้อมเพย์นะครับเอาไว้จ่ายเงินนะครับปกติแล้วถ้าเราจะสร้าง QR code พร้อมเพย์เนี่ยเราต้องเข้าไปที่มือถือนะครับแล้วก็สร้าง QR code พร้อมเพย์ขึ้นมานะครับแต่ระบบนี้ครับก็จะเป็นระบบสร้าง QR code พร้อมเพย์นะครับบนเว็บไซต์นะครับ สามารถเอาไปดัดแปลงทำงานได้หลายแบบนะครับ วิธีการใช้งานครับมีดังนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูเช็ควิธีใช้งานเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเลยก็ใส่เบอร์ ID พร้อมเพย์ลงไปนะครับ ถือว่าใส่เบอร์ผมลงไปนี่แหละนะครับเป็น เลขบัตรประชาชนหรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับที่เป็นพร้อมเพย์ต่อมาก็ใส่จำนวนเงินลงไปครับ แล้วก็มีข้อความอ้างอิงนะครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้สมมติว่าผมไม่ใส่นะครับกดขีดไปแล้วกดสร้าง QR code ขึ้นมาได้เลย ระบบทำการสร้างQR code พร้อมเพย์เอาไว้จ่ายเงินขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการให้ลูกค้าสแกนจ่ายครับโดย QR code พร้อมเพย์ระบบนี้ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถ ทำเป็นแบบสแกนซ้ำได้นะครับ เช่น เอาไว้แปะสินค้าก็ได้เช่นสินค้านี้ราคา 99 บาท นะครับเอาไปแปะสินค้าราคานี้ 199 บาทเอาไปแปะ นะครับ ก็สามารถจ่ายซ้ำๆได้นะครับหรือว่าอยากจะจ้างเขียนใหม่ก็ได้ครับให้มันสามารถใช้ซ้ำไม่ได้ นะครับ หรือว่าจะ gen ทีละครั้งก็ได้นะก็แล้วแต่นะครับ เวลาเรา gen ทีละแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการเก็บ log ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับว่า gen เมื่อไหร่ gen ไปกี่บาทเลขพร้อมเพย์คือเลขอะไรนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ครับสามารถกดดูได้เนี่ยขึ้นมาได้ กดบันทึกรูปภาพได้ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ดัดแปลงได้หลายแบบนะครับ ถ้าใครสนใจ นะครับก็สามารถแอด Line@ ใต้ล่างคลิปนะครับเพื่อสั่งซื้อตัวระบบได้ครับหรือว่าอยากจะเรียนเขียนโปรแกรม เรียนเขียนแอปนะครับอยากจ้างเขียนโปรแกรมอะไรก็สามารถ ทักมาพูดคุยกันได้ครับ